หมดสติคาเวที โอเปตาย่า โชว์ปิดเกม นิก้า สุดโหดยก4แพทย์รีบดูอาการ คลิปศึกกำปั้นโลกเดิมพันแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติ IBF รุ่นครุยเซอร์เวตระหว่างเจ โอเปตาย่าแชมป์โลกพบกับเดวิดนิก้าผู้ท้าชิงที่โกลด์โคสต์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ออสเตรเลียเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา เปิดฉากมากำปั้นทั้งคู่สัดหมัดเข้าใส่กันแบบบ้าคลั่งชนิด ไม่มีใครยอมใครเดวิดนิก้าปล่อยหมัดหนักๆเล่นงานแต่ก็โดนเจโอเปตาย่าเอาคืนปล่อยสวนอย่างดุเดือดเรียกเสียงเฮลั่นสนามเกมการชกยังเป็นไปอย่างดุเดือดจนเข้าสู่ยก4กำปั้นแชมป์โลกมาได้จังหวะปล่อยหมัดฮุกขวาเข้าเต้าเต็มหน้าส่งเดวิดนิก้าหล่นลงไปให้กรรมการนับถึง 8 ก่อนลุกมาสู้ต่อ อย่างไรก็ตามเจโอเปตาย่าไม่ปล่อยโอกาสทองเดินปรีเข้าหาก่อนปล่อยหมัดหนักๆเล่นงานจนติดเชือกแต่โชคร้ายแขนของเดวิดนิก้าดันไปเกี่ยวเชือกทำให้กลายเป็นเป้านิ่งโดนหมัดชุดใหญ่ก่อนสลบคาเวที กรรมการจึงตัดสินใจยุติการชกพร้อมเรียกทีมแพทย์ขึ้นมาดูเป็นการด่วนภายหลังเหตุการณ์สงบจึงได้ประกาศให้เจโอเปตาย่าป้องกันเข็มขัดเอาไว้ได้เป็นสมัยที่ 2 พร้อมเพิ่มสถิติเป็นชนะรวด 27 ไฟต์ชนะน็อก 21 ครั้ง ไม่เคยแพ้ใคร